สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้กลับมาเจอกันกับ DJ THOR Reviewer กันอีกแล้วนะครับผมก็นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของการทำความสะอาดร่างกายกันดีกว่านะครับปกติแล้วเนี่ยนะครับเวลาที่เราทำความสะอาดร่างกายนะครับผมก็จะแยกส่วนกันใช่ไหมก็จะมีทั้งในส่วนของการสระผมการล้างหน้านะครับผมแล้วก็การฟอกตัวถูตัวซึ่งนะครับแต่ละคนเชื่อนะว่าน่าจะมีการแยกส่วนกันนะครับนั่นก็คือว่าสระผมเราก็ใช้แชมพูล้างหน้าเราก็ใช้โฟมล้างหน้าใช่ไหมครับแล้วก็ใช้สบู่ถูตัวนะครับผมหรือว่าจะเป็นครีมอาบน้ำอะไรก็ตามแต่ก็จะเรียงเรียงกันไปในห้องน้ำก็จะมีอะไรเยอะแยะมากมายหลายหลายอย่างนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะแค่ใช้แค่ตัวเดียวนะครับแต่ว่ามันสามารถจะใช้ได้ทั้งตัวคือสระผมได้ล้างหน้าได้ถูตัวได้แล้วเนี่ยก็คงจะเป็นอะไรที่ดีไม่น้อยโดยเฉพาะคุณสุภาพบุรุษนะครับผมที่อยากจะซื้อแค่ตัวเดียวนะครับแต่ว่าใช้ได้หมดทั้งตัวนะครับผมแล้วก็ใช้ดีซะด้วยมีไหมตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับออกมานะครับซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยสามารถดูแลทำความสะอาดได้ทั้งร่างกายทั้งตัวในแค่ขวดเดียวเองนะครับนี่คือตัวนี้เลยนะครับต่อตระกูลใช้อยู่ดีมากๆ คือบางวันก็จะมีความรู้สึกว่ามันเร่งรีบเนาะนะครับอย่างเช่นเราจะต้องออกจากบ้านไปไหนมาไหนนะครับผมโดยที่นะครับมันเร่งรีบไงทั้งรถติดทั้งอยู่ไกลทั้งตื่นสายแล้วก็นะครับผมอาจจะนะครับมีอะไรต่อมีอะไรนะครับผมที่จะต้องเร่งให้เรานี่ออกจากบ้านเร็วๆก็อาจจะขอตัวเดียวได้ไหมคือฟอกตั้งแต่หัวลงมาล้างหน้าแล้วก็นะครับถูตัวต่อได้เลยนะครับตัวนี้เขาออกมาเพื่อตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่ต้องการความสะดวกสบายกับการใช้ผลิตภัณฑ์แค่ตัวเดียวครับนี่ก็คือในส่วนของ Clear Men 3 in 1 นะครับซึ่งสามารถใช้สระผมได้ล้างหน้าได้นะครับผมแล้วก็ยังใช้ถูตัวได้อีกด้วยเนาะนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบส่วนผสมกันดีกว่านะครับผมว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาเคลมไว้ว่ามีประสิทธิภาพอย่างไรแล้วก็มีส่วนผสมส่วนประกอบอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ และนี่คือ Clear Men 3 in 1 Shampoo and Body Wash Complete Care Active Cool นะครับโอ้โหเวลาที่สระผมก็เย็นล้างหน้าก็เย็นถูตัวก็เย็นเย็นสดชื่นมากๆนะครับผมที่จะดูแลเราได้ทั้งเส้นผมหนังศีรษะแล้วก็ผิวกายไปพร้อมกับเมนทอลที่ให้ความเย็นสดชื่นกันด้วยนะครับ Active Cool นะครับด้วยส่วนผสมของเมนทอลนี่แหละนะครับผมที่จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นมากๆไปพร้อมกับการดูแลทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกไม่ว่าจะเป็นหนังศีรษะเส้นผมแล้วก็ผิวกายของเรานะครับหมดปัญหาเรื่องรังแคกันอีกต่างหาก สำหรับเจ้า 3 in 1 ตัวนี้เหมาะกับใครนะครับเหมาะกับคุณผู้ชายที่ต้องการความสะดวกสบายนะครับทั้งในเรื่องของการเลือกซื้อนะครับแชมพูประหยัดเวลาในเรื่องของการเลือกซื้อโฟมล้างหน้าประหยัดเวลาในเรื่องของการเลือกซื้อสบู่หรือว่าครีมอาบน้ำใช้ตัวเดียวนะครับแล้วก็มีส่วนผสมพิเศษที่สามารถช่วยลดรังแคให้ด้วยนะครับมีความเย็นของเมนทอลนะครับที่อาบแล้วสดชื่นสบายนะครับผมก็ทำให้นะครับในช่วงเช้าเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันสดชื่นกระปรี้กระเปร่า active มากๆนะครับผมแล้วก็รวดเร็วมากกับการอาบน้ำกันด้วยรวมไปถึงในช่วงเย็นนะครับหลังจากที่เราเหนื่อยล้านะครับจากการเล่นกีฬาบ้างการทำงานการเรียนอะไรต่อมีอะไรต่างๆเราก็ต้องการความสดชื่นในช่วงเวลาของการอาบน้ำนะครับเจ้า คูลเมนทอลนะครับในเคลียร์ตัวนี้จะช่วยให้เราสดชื่นสบายนะครับตั้งแต่หนังศีรษะนะครับมาใบหน้าแล้วก็มาลำตัวแล้วก็เรียกได้ว่าแค่นะครับใช้ขวดเดียวก็สามารถที่จะดูแลได้ทั้งตัวเลยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่นะครับดีนะครับเหมาะอย่างยิ่งเลยแต่ละคุณจะใช้ตัวนี้นะครับผมในเวลาที่จะต้องเดินทางนะจะไปต่างจังหวัดนะครับบางทีมันจะต้องพกไปทั้งโฟมทั้งแชมพู นะครับผมทั้งในส่วนของครีมอาบน้ำเพราะว่าไม่อยากจะใช้ของโรงแรม ก็คือเป็นคนที่ติดกับการที่จะเลือกของส่วนตัวเอาไปใช้ประมาณนี้เนาะนะครับเพราะบางทีไปใช้ แชมพูของโรงแรมผมก็แห้งกระด้างแข็งเลยอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าไปใช้ในส่วนของ ครีมอาบน้ำของโรงแรมนะครับกลิ่นก็อาจจะไม่ถูกใจอะไรประมาณนี้นะเราเลือกไม่ได้นะครับผมแต่ว่าเราเลือกได้ถึงว่าเราพกตัวนี้ไปก็เพียงขวดเดียวนะครับผมสามารถที่จะนะครับประหยัดเวลาประหยัดพื้นที่ของกระเป๋าเดินทางนะครับหรือแม้กระทั่งใช้ตัวนี้ที่บ้านนะครับในช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับโดยไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดแต่แน่นอนนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องของรังแคเจ้าตัวนี้ยังสามารถที่จะช่วย ขจัดปัญหาเรื่องของรังแคให้กับหนุ่มๆทั้งหลายกันอีกด้วยนะครับในส่วนของ เจ้าเนื้อสัมผัสของมันนะครับผมก็จะเป็น คล้ายๆเจลสีเขียวๆแบบนี้แหละนะครับผมเมื่อสัมผัสกับน้ำแล้วนะครับผมก็จะเกิดฟองแล้วก็เกิดความเย็นสดชื่นมากๆเลยนะครับซึ่งเวลาที่แบบกลับมาถึงบ้านแล้วเหนื่อยแบบร้อนนะครับมีความรู้สึกว่าโอ้อยากจะสดชื่นกับการอาบน้ำเพิ่มขึ้นไปอีกเนี่ยต่อตระกูลก็จะนะครับอาบสดชื่นด้วยเจ้าตัวนี้แหละนะครับผมซึ่งมันจะช่วยเพิ่มความสดชื่นให้ต่อตระกูลเป็นอย่างมากเลยจริงๆนะครับแล้วก็หมดปัญหาในเรื่องของรังแคอย่างที่บอกกันไป สะดวกสบายรวดเร็วพร้อมกับการปกป้องและก็ดูแลนะครับทั้งในเรื่องของแบคทีเรียกลิ่นกายนะครับอะไรต่างๆให้เราได้ด้วยนะคือไปที่ร้านสะดวกซื้อนะครับผมแล้วก็ไปยืนดูอยู่ที่เชลฟ์แชมพูแล้วก็ครีมอาบน้ำอยู่นานนานนานแล้วก็พยายามที่จะไปหานะครับแชมพูสำหรับผู้ชายที่กลิ่นแบบเป็นน้ำหอมผู้ชายไงไปพยายามไปหาเจ้า shower gel ของผู้ชายที่มันกลิ่นเดียวกันกับแชมพูนะครับมันก็ไม่ค่อยมีนะครับผมก็เลยไปเจอตัวนี้เข้านะครับซึ่งเขาบอกว่าใช้แค่ตัวเดียวก็จบแล้วก็เลยสอยมา ทันทีเลยแล้วก็พอเอามาใช้แล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยสะดวกสบายมากๆหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะครับใครที่อยากจะได้อะไรแบบนี้ก็ไปลองหาซื้อมาใช้กันดูก็แล้วกันบอกเลยว่า หอมมากนะครับแล้วก็เย็นสดชื่นมากๆโดนใจมากๆเลยจริงๆอาบเสร็จทั้งสดชื่นทั้งตัวหอมเลยนะครับเจ้า Clear Men 3 in 1 นะครับที่เป็นทั้งแชมพูแล้วก็เป็น shower gel ในตัวด้วยนั่นเองใครใช้อยู่บ้างครับชอบไม่ชอบอย่างไรของเจ้าตัวนี้เข้ามาคุยกันหรือใครมีคำถามก็เข้ามาถามกันได้นะครับส่วนใครนะครับผมที่จะไปหาซื้อนะครับผมก็เลือกซื้อได้นะครับ เจ้าขวดนี้ก็ประมาณ140มิลลิลิตรนะครับในราคาประมาณ100กว่าบาทนะครับแล้วแต่ช่วงนะ บางช่วงอาจจะไม่ถึง100บางช่วงอาจจะ100กว่าบาทนะครับผมแล้วแต่สถานที่ที่เราซื้อด้วยและแต่ช่วงเวลาด้วยก็ลองไปหากันดูกันละกันรับรองว่าจะติดใจกับความสะดวกสบายเหมือนกับต่อตระกูลกันอย่างแน่นอนเลยทีเดียวเอามาฝากคุณสุภาพบุรุษกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยมีอะไรดีๆเด็ดๆเดี๋ยวจะมาฝากกันอีกนะครับคุณผู้หญิงที่ดูอยู่นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามข้อมูลหรือเข้ามา Request นะครับผลิตภัณฑ์ในการดูแลตัวเองกันได้นะเพราะว่าต่อตระกูลเนี่ยรีวิวทั้งของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชายเลยนะครับเพราะว่ามี เครื่องสำอางบางตัวนะครับผมที่เขาก็ออกมาคือไม่ได้เจาะจงว่าจะเป็นผู้หญิงใช้คือเป็นยูนิเซ็กนะครับผมแต่ก็นะครับสามารถใช้ดีแล้วก็ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายก็จะมาบอกกันด้วยคือเครื่องสำอางไหนดีทุกตัวบนโลกนี้รีวิวให้หมดนะครับขอให้ขอกันเข้ามาก็แล้วกันครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ DJ THOR Reviewer ลาไปก่อนขอตัวไปอาบน้ำด้วยเจ้านะครับ shower gel ตัวนี้กันก่อนก็แล้วกันน่าจะได้สดชื่นสดชื่นเจอกันใหม่คลิปหน้า DJ THOR Reviewer ลาไปก่อนสวัสดีครับ